ว่าด้วยการนอนดึกแล้วเนี่ย ทุกคนก็ต้องเคยนอนดึกกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่าคุณพยายามข่มตานอนตอน4 ทุ่ม แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าคุณตื่นนอนตอนบ่าย 3จึงทำให้คุณ นอนไม่หลับ และคุณก็นอนตอนตี 5ตื่นมาอีกทีก็4 โมงกว่าแล้ว แล้วมันก็กลายเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดยกเว้นว่าคุณจะปรับพฤติกรรมได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทำได้ และเรามาดูข้อเสียของการนอนดึกกัน ข้อเสียก็มีหงุดหงิด สมองตื้อ ปวดหัว อ้วน สมาธิสั้น ถึงแม้ว่าการนอนดึกนั้นจะมีข้อเสีย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อดี การนอนดึกเนี่ยสำหรับผมจะคิดอะไรออกหลายอย่างเลย เช่น ผมคิดว่าจะเขียนอะไรต่อไป และ ดูตามเว็บต่างๆแล้วเนี่ย ก็ รู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น คิดงานครีเอทีฟง่าย แต่ยังไงสักคุณก็นอนดึกอยู่ดีใช่ไหมล่ะ ผมเหรอ ใช่ ดูนาฬิกาบ้าง ไปนอนซะ